เป็นจังได้ละพี่น้อง พวกแม่ยาย สมพอกันแล้วละไป สมพอดีแล้วพี่น้อง คันหลานน้อยสิสั่งลา อา ว จาง ว่าในตอนนี้ นะ หลานณัฐพงษ์มาเทศให้ เพิ่นสามเณร จีราศักดิ์มาเทศให้ สมพอดีเด นอ พวกพี่น้องทุกคนเอ๋ย เน้นพระจรศักดิ์มาเทศให้ ฉลองงาน พวกพ่อยาย ละ เอา ฉันสิเรียกส่งให้ วิญญาณเจ้าผู้ตายนะ ว่า ปาริโย นอสารเสียง กระแสเสียงสำนวนภาค จากกันไปแต่กี่ เหลือใจดีคิดนะ ละว่า หลวงพ่อ ทองมันหลวงตาพาน พ่อสุริยา เอ้ยญาติพี่ น้องตลอดเพียงแต่เพียงพร้อมต่อใจ เด้อพ่อเดือนนะ กะจางว่านายน้อตอนนี้ นะ อ่านภาวิน แม่ วาสนา แม่ยายโฮมอ้ายเต็มยายโบเพิ่นได้ย่อมาแล้ว ล่ะ ชาลสิตื่นชื่นทาน นั้นละ ดวงวิญญาณให้คงไว้ หลวงตาพาลพ่อ สุริยาผู้มอดมวย กะหวังเพิ่งว่าเพิ่งหาว คนอ่านเมื่อนานคือสิอุกอ่างเอา ละ บ่ อยากจากไปลาดินนอนละ แต่ ก็จำเป็นลาหลีกหนีบ่มี ได้ สาเลือวาย โอ้ย ต้องเจอพร นะ บ่ วันใด เอ้ยกะมือหนึ่ง ถึงข้าวการจะต้องพอบ่มีแล้วผู้สิฝืน ไปบ่กลับลาบ่มี ดอกมือฟื้น นอนบ่ตื่นนิรันดร์การโยมเอ้ย แสนสงสารดี น้องอยู่บ่อนใด ให้ฟังบางนะ ตอนนี้ญาติทั้งหลายละกำลังพา น้องกันสร้าง กองบุญนอเจกวาน ทอลานีเทพทานพยานด้วย จงปล่อยมัง กะจังว่า สาธุ สาธุ อย่าฝ่าวผูกบัดบอกสิผูกอ่าฮอดมองเจ้าสิบอกให้ผูกเด้อยายเด้อ ว่าสาธุ ดวงวิญญาณ หลวงตาทองมัน พอ สุริยา นั้นอยู่ทางใดกะเลียวยา แม้นสิอยู่ฟ้าอากฟ้ากะตามทนในคอยฟังนะ คือจังว่า เมื่อนี้ มีคุณแม่ โหมแม่วาสนา พออ้อมพี่พร้อมน้องนะมวลมิตรสายโลหิต แม่นผัวอย่างน้อบัด คิดหอดหลายเลือกเกินให้เวินมาเดียวนี้นะแต่เจ้าตายจากนี้ นะ นับแต่วัน นอกไก่เย เดินคนทาง
เออจะมาเสียงดีเนาะใส่ละไฟเด้ ไฟเด้ไง
ว่าสาธุเดื ม หลวงตาทองมานพอสุริยามาดึง ขอให้ยมมาลาอาเท้าคุณาด้วยปล่อยมันนะ ว่าอาตมาเอิ้นพันเครื่อง ได้ยินเสียงให้ฟ้าวเห็นเลี้ยวดอกหลวงทันยานนะ กะจังว่าในมือนี้โลกและหลานพร้อมด้วยญาติพี่น้องอยู่ทางบ้านกำลังวานยายของ นะ กะจังว่าในมือนี้ลูกอยู่บ้านกำลังวานยายของนะ ขอให้มารองรับส่วนกุศลทั้งกายนะ หมายว่าทรมานใหม่ ในอบายให้พ้นโทษสาธุ โปรดข้ามทุกส่วนนี้พาคืนสู่สวรรค์ นะ ถ้าวิญญาณพรนานนะเน่าอยู่แทนสักขาลาย ให้พิญโย เกษมสุขยาสิมีดอกทางหอน นะ ว่าให้พ่อให้หลวงตาสนุกนอนสนุกเทิงลัง อยู่ในปางวิมานแทนยาสุมิยาแคนเกษมสร้างวาง ภาย นะกะจังว่ามา ดึงเอิ้นซอยกันนะยายเอิ้นหลวงตาเอิ้นพ่อสุริยะทรงคำมาโอ้บุญนำเฮาเด้อบัดที่นี่ญาติพี่น้องทั้งหลายเพิ่นได้หาผ้าเข่าแตงมาแล้วก็ขออนุโมทนามารับเอาผลบุญผลทานเด้อ
เอ้ยไปเสียงดีแต่น้องขอเสียงอีกขอเสียงอีก
หลวงตาเด้ อเด้อพ่อสุริยะเด้อ ว่ามาดื้อคิดอยากกินอยากเจอพบแต่บ่มีดอกทางแล
ก้มยากก้มยากแล้วยังก้มยากก้มยากก้มยากวิวขอเสียงอีกจังสิก็ได้ดอกเนาะบ่มัดได้บ่
้วละ มันก็จำเป็นแล้วแนวคนตายเป็นข้องเที
ไอ้หลวงตาพันเอ ยมารับกองบุญจะเด้
ยงละ
อ
คนบ่ตายโลกไต
บ่ยะนำหลานมันสวดให้ปะเนี่ย
หาได้ แม่นบ่มี คิดเห็นดี คิดเห็นข้าวตั้งแต่กี่ ละ เจ้าอยู่เป็นคน เคยอาศัยใส่เพียง คู่กันตะพองมวย นะตอนเจ้าอยู่ดอกน้ำด้วย นะ การงานบ่ขาดก็ มาคิดฮอดเด้น้อง มาคิดฮอดหน้าเจ้า เคยกินข้าวว่าห่วมพา เคยกินป่าห่วมกลางข้าวกี้ดอกก้อนหลัง ละ ขันคิดไป คิดมา มันกะจู อยู่สร้าง มัง
มาเด้อดวงวิญญาณคุณพ่อสุริยามาอยู่กับลูกกับหลานเด้อ
เนียนอ่างสวงกา ยละ บ่มีวันสิเจอกันซื้อว่าตายสลายลาง ละ หลวงตาพันเอ๋ยพ่อสุริยาเอ๋ย
มาเด้อดวงวิญญาณของพ่อพ่อหาคุณพ่อสุริยาทรงธรรมมาอยู่กับลูกกับหลานเด้อมากินข้าวกินปลาเด้อ
ว่า มาเด้อ เชิญมาเด้อมาบ่เห็นรูปหลาน ยายโหมแม่วาสนา ลูกหลานญาติพี่น้องก็บอกว่า ละ ถือว่าในมือนี้เป็นมือแมนวันชัย แนวใดๆก็เตรียมทานวานโปยให้เบิดสิ้น ผลสินทานวันนี้อานิสงส์ทุกสิ่งอย่างสิขอวางมอบให้แก่เจ้า ลูกและเต่าพี่และน้องพ้องพ้องบ่ห่วงหยังหลวงตาพ่อยาเอ้ย กะจังว่ามา มาถอน นะ เจ้าอย่าคา มาหอดนาเจ้าอย่าเว ละ มาหอดดอนป่าคา มาหอดดอนป่าเต อย่าเวเล่นว่าอยู่เฉยขันเจ้ามาหอดแล้วให้กินซาเด้อเขา ในภาวิน แม่วาสนาพร้อมพี่พร้อมน้องเพิ่นได้แต่งขันแกงเข้มขอให้เจ้าเติมน้ำขันมันจางขอให้เอาเกลือเติม กินข้าวแล้วอย่าสิลืมดื่มน้ำสาแล้วจังค่อยไป ละกะจังว่า ใน มือนี้ นะ ญาติพี่น้องละ มี คุณยายโฮม แม่วาสนา คุณจินจิลา คุณอุดม คุณชัยวัฒน์คุณนิตยาพร้อมพี่พร้อมน้องเพิ่นคิดฮอดหลายจังได้ทำทานสร้างละเอาละในตอนนี้ดวงวิญญาณเพิ่นก็มาฮอดแล้วละ ให้พากันเอาไฟ สิ้นขาวขาวงามงามผูกเอาดวงวิญญาณนอนนำจากคืนบ่ ละ คันสิเอานอนไว้นอนน้ำคอยบอกว่า มื้อเศร้าตักบาทแล้วจังส่งขึ้นสู่สวรรค์ นะ อ้าวบัดที่นี้ยับเข้ามาจับผ้าเข่าเด้อผู้เป็นพี่เป็นน้องอาจับผ้าเข่าซอยกันอาจับผู้ละสนผู้ละสน อ่า อ้าวในตอนนี้ ละ หลวงตาพานกับพ่อสุริยาเพิ่นก็กินเรียบร้อยแล้วสิเอิ้นสร้างลานี ละ ว่ายายโฮมเอ้ยแม่ว่าอาสนาเอ้ยเป็นห่วงหลายเดโน จินจิลาอุดมชัยวัฒน์นิตยาเอ้ย เป็นห่วงแม่วาสนา ยายโฮมหลายเด้ ผู้เป็นลูกเป็นเต้า ละ ให้หักหอดอกแพงกัน นะ มีอย่างอย่าถือสา อย่าด่ากันกวนชาวบ้านเพิ่นสินินทาพื้น ตระกูลเฮา เพิ่นสิยามนะ น้องน้องทุกคนเอ้ยลูกหลานทุกคนเอ้ยแม่ทุกคนเอ้ยบ้านหนองเป็นหมู่สิบสองหมู่เก้าหมู่สิบสู่คนเอ้ย ให้พากันทำบุญสร้างเด้อ อุทิศทานหาพ่อหาหลวงตาดอกเฮาแน่ บ่แม่นข่อยสิให้แล้วมั้ง ดอกเฮาแน่ ลาวผู้ตายไปก่อนสิไปอยู่เทิงฟันฟ้าวิมานพูนว่าเซลดาว พวกหมู่เจ้าไปลุ้นให้แต่งบุญเอาไว้ เอาละในตอนนี้นะ หลวงตาพาน พร้อมพ่อสุริยาเพิ่นสิลาไปแล้วขึ้นสวรรค์ไปยองยอ งละ คันมีผู้มีกองให้เตรียมโจทย์ส่งดวงวิญญาณในตอนนี้ทั้งไหวพรแถมน้ำส่งวิญญาณขึ้นคูงเอวังปงลงไว้วิญญาณไปพ้นจากที่ เอาละเนาะสามนี้พระวันคอยนะ สีสางลานันละนา ละ สา ทา โย จบลงไปในวันเชิญดวงวิญญาณ ทั้งหลวงตาท่องมันทสะพะโล หรือหลวงตาพันที่เฮาคุณจักกันดีแล้วก็คุณพ่อสุริยะสุมคำก็ถือว่าเป็นผู้มีพระคุณต่อลูกต่อเต่าต่อพี่ต่อน้องต่อญาติพี่น้องต่อสังคมมื่อนี้ถือว่าญาติพี่น้องมาทำบุญแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาถือว่าเป็นบุญเป็นคุณเป็นกุศลแล้วก็ขออนุโมทนาผู้เฮาผู้อยู่ก็สร้างน้ำทำบุญต่อไปผู้เพิ่นตายไปแล้วก็ถือว่าเพิ่นไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าแล้วก็อย่าคิดนำเพิ่นคักหลายคันคิดหลายเพิ่นบอกว่าให้ทำบุญไว้ทำบุญสร้างแต่งหาเพิ่นว่า อ้าวจบลงในนิทานบัดที่นี้เอาพระขาวมาสร้างให้สามเณร จิรศักดิ์หยาดน้ำให้ข้าวนึงแล้วก็เอาไปตั้งไว้หัวเราเด้อ
เรียบร้อยแล้วไป
ครับแล้วอันเพิ่นหยาดน้ำซะก่อน